คริสต์มาสเป็นช่วงเวลาแห่งความสุข ความอบอุ่น ของขวัญ ครอบครัว และอาหารเลิศรส แต่ในเทศกาลที่สว่างไสวนี้ก็ยังมีมุมมืดแฝงตัวอยู่ นั่นคือตำนานสิ่งมีชีวิตอันเร้นลับ เรื่องราวของพวกมันปกคลุมไปด้วยความน่าขนลุกและความหวาดกลัว จนเป็นตำนานที่ยังคงโลดแล่น เปรียบเสมือนกับฝันร้ายท่ามกลางเทศกาลคริสต์มาส หนึ่ง แคมปัส ชื่อแคมปัสนั้นมีรากศัพท์มาจากคำว่าแคมเพิล ซึ่งเป็นคำภาษาเยอรมันที่แปลว่ากรงเล็บ ตามเรื่องราวเชื่อกันว่าอสุรกายตนนี้เป็นบุตรของเฮล เทวีแห่งอาณาจักรคนตายในตำนานเทพของชาวนอร์ส อสุรกายนี้ยังมีลักษณะที่เหมือนกันกับสัตว์ประหลาดที่น่าเกรงกลัว จากตำนานกรีกหลายตน รวมทั้งเซเทอร์และฟอนด้วย แคมปัสนั้นเรียกได้ว่าเป็นปีศาจที่มีทุกอย่างตรงกันข้ามกับซานตาคลอสโดยสิ้นเชิง ต้นกำเนิดของมันนั้นอยู่ที่แถบเทือกเขาแอลป์ในยุโรป ร่างกายของมันเป็นครึ่งแพะครึ่งปีศาจ มีลักษณะคล้ายกับสัตว์ขนยาว เดินสองขา หางยาว ปลายหางเป็นพู่คล้ายหางวัว มีเท้าเป็นกีบแบบเท้าแพะ บนหัวมีเขาสองเขา ยาวแหลมและโค้ง คล้ายเขาแพะ ในปากมีฟันแหลมน่ากลัว ลิ้นยื่นยาวออกมาได้เหมือนแส้ เพื่อเอาไว้ใช้ฟาดเด็ก มันมาพร้อมกับโซ่กระดิ่งที่ลากมาด้วย จนได้ยินเสียงกระทบทุกครั้งที่มันเดิน และยังถือกิ่งต้นเบิร์ดมาหนึ่งช่อ เพื่อเอาไว้ฟาดเด็กที่ไม่ดีโดยเฉพาะ หลังจากที่ตีเด็กอย่างโหดเหี้ยมทารุณจนสาแก่ใจแล้ว แคมปัสก็จะเอาตัวเด็กยัดใส่กระสอบแล้วพากลับไปยังที่หลบซ่อนของตนที่เชื่อกันว่าอยู่ในนรกนั่นเอง ความเชื่อนี้มีในแถบยุโรปมาตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อย โดยเฉพาะในประเทศออสเตรียกับเยอรมนี เมื่อก่อนสมัยที่ชาวคริสต์ยังเฉลิมฉลองวันนักบุญนิโคลัสในวันที่ หก ธันวาคมนั้น ถ้าเป็นชาวออสเตรียหรือเยอรมันจะยกให้คืนวันที่ ห้า ธันวาคม เป็นวันของเจ้าแคมปัส หรือเรียกว่าคืนแห่งแคมปัส หรือแคมพุสนะ เป็นประเพณีที่ผู้คนจะแต่งตัวเป็นแคมปัสแล้วออกตระเวนไปตามถนนวิ่งไล่จับผู้คน ให้คนที่พบเห็นวิ่งหนีปีศาจกันอย่างสนุกสนาน ซึ่งประเพณีนี้ได้หายไปจากประเทศออสเตรียและเยอรมนีนานทีเดียว เนื่องจากโบสถ์คาทอลิกมองว่าแคมปัสนั้นมีรูปร่างหน้าตาเหมือนปีศาจ เป็นลูกน้องของซาตานตามความเชื่อของศาสนาคริสต์เลยไม่อยากให้คนเฉลิมฉลองในเทศกาลนี้ แต่พอเวลาผ่านไปก็มีคนพยายามรื้อฟื้นประเพณีขึ้นมาใหม่ เพื่อเป็นสีสันการฉลองคริสต์มาสที่ไม่จำเจนั่นเอง สอง กีล่า กีล่าเป็นยักษ์ที่ถูกกล่าวถึงครั้งแรกในตำราสมัยศตวรรษที่ สิบสาม และมีความเกี่ยวข้องอย่างชัดเจนกับคริสต์มาสในศตวรรษที่ สิบเจ็ด เธอมีขนาดใหญ่มากและรูปร่างหน้าตาของเธอก็น่ารังเกียจ บทกวีที่เก่าแก่ที่สุดเกี่ยวกับกีล่าบรรยายว่าเธอเป็นขอทาน เธอเดินไปรอบๆเมืองเพื่อขอให้พ่อแม่มอบลูกๆที่ไม่เชื่อฟังให้กับเธอ แผนการของเธอสามารถถูกขัดขวางได้ด้วยการให้อาหารหรือไล่เธอออกไป เดิมทีเธออาศัยอยู่ในกระท่อมเล็กๆ ดูเหมือนว่าเธอจะถูกบังคับให้ออกจากเมืองและเข้าไปอยู่ในถ้ำอันห่างไกล ตามนิทานพื้นบ้านกล่าวว่า กีล่าเป็นโทนยักษ์ที่แต่งงานมาแล้วสามครั้ง เล่ากันว่าสามีคนที่สามของเธอชื่อเลปลูดีอาศัยอยู่กับเธอในถ้ำที่ทุ่งลาวาของดิมมูบกิ ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่มิวาตทางตอนเหนือของไอซ์แลนด์ โดยมีแมวยูลแคทสีดำตัวใหญ่และลูกชายของพวกเขาอาศัยอยู่ด้วย กีล่าสามารถตรวจหาเด็กซนที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมได้ตลอดทั้งปี เธอจะลงมาจากภูเขาในช่วงคริสต์มาสเพื่อค้นหาอาหารในเมืองใกล้เคียง เธอจะออกจากถ้ำมาล่าเด็กๆ และจับพวกเขาใส่กระสอบยักษ์กลับบ้าน เด็กเป็นของว่างสุดโปรดของเธอ อาหารจานโปรดของเธอคือซุปที่ทำจากเด็กซุกซน และเธอมีความอยากอาหารที่ไม่รู้จักพอ ตามตำนานเล่าว่ากรีล่าไม่เคยขาดแคลนอาหารเลย มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับกีล่าว่าเธอมักมีอารมณ์เสียอยู่ตลอดเวลา เนื่องจากความอยากกินเด็กที่ไม่สามารถควบคุมได้ ในทุกๆวันในช่วงเทศกาลคริสต์มาส กีล่าจะลงมาจากเขาเพื่อตามล่าเด็กที่มีนิสัยไม่ดีเพื่อเป็นอาหาร โดยจับลากกลับไปต้มทั้งเป็น กีล่ามีลูกชาย สิบสาม ตนแต่ละตนต่างมีตำนานของตัวเองโดยเฉพาะอีกด้วย ยูแลตได้รับการกล่าวถึงครั้งแรกในบทกวีในศตวรรษที่ สิบเจ็ด ในฐานะทรนสกปรกมอมแมม สิบสาม ตน ที่มีแม่เป็นนางยักษ์กินเด็กที่มีนามว่ากรีล่า ซานตาคลอสตามตำนานพื้นบ้านของไอร์แลนด์นั้นแตกต่างไปจากเรื่องราวที่ทุกคนรู้จักและชื่นชอบในวัฒนธรรมตะวันตกส่วนใหญ่ เพราะแทนที่จะนึกถึงผู้ชายใจดีไว้เขาในชุดแดงขาว ซานต้าของไอร์แลนด์กลับเป็นโทน สิบสาม ตน ตลอดช่วงเวลาอื่นๆของทุกปีซานต้าเวอร์ชั่นบิดเบี้ยวไม่สมประกอบทั้ง สิบสาม นี้จะซ่อนตัวอยู่ในป้อมปราการลาวาที่มืดมนที่ดิมมูกี ใกล้กับพื้นที่มิวาตในทางตอนเหนือของไอร์แลนด์ แต่บางตำนานก็เชื่อว่ายูแลตเหล่านี้อาศัยอยู่บนภูเขาลูกใดลูกหนึ่ง แต่ช่วงวันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนธันวาคม จะเป็นเวลาที่โทนเหล่านี้ทยอยเดินทางออกจากบ้านมาทีละตนเพื่อมาก่อกวนจนครบ สิบสาม วัน และแต่ละตนก็มีพฤติกรรมตลกร้ายแตกต่างกันไป โดยมีตั้งแต่สุกซนไปจนถึงน่ากลัว ซึ่งพวกโทนเหล่านี้จะออกป่วนไปทั่วประเทศจนกว่าจะสิ้นสุดเทศกาลคริสต์มาส ยูแลตแต่ละตนจะมีอุปนิสัยใจคอแตกต่างกันไป แต่ทั้งหมดเป็นโทนขนาดมหึมา สกปรก ไร้ปัญญา และมีรูปร่างหน้าตากึ่งมนุษย์กึ่งอสุรกายเหมือนกันหมด พวกเขาเหล่านี้สามารถออกมาได้เฉพาะในเวลากลางคืนเท่านั้น และจะกลายเป็นหินหากโดนแสงอาทิตย์ แม้ว่าพวกยูแลตจะไม่ได้สืบทอดการกินเนื้อคนมาจากแม่ของพวกเขา แต่โทนคริสต์มาสแห่งไอซ์แลนด์ก็ยังเป็นที่หวาดกลัวของเด็กๆทั่วไป เนื่องจากมีพฤติกรรมประหลาดที่น่าขยะแขยง แม้แต่ผู้ใหญ่ในไอซ์แลนด์ก่อนยุคอุตสาหกรรมก็เชื่อเรื่องยูแลสกันเป็นส่วนใหญ่ และหลายคนก็หวาดระแวงกับเรื่องคริสต์มาสเหล่านี้อีกด้วย ในวัฒนธรรมสมัยใหม่ เมื่อถึงช่วงคริสต์มาส ยูแลสทั้ง สิบสาม ตนจะลงมาจากภูเขาเพื่อไปร่วมงานเฉลิมฉลองทั่วประเทศ พวกเขาจะเล่นกับเด็กๆ ให้ความสนุกสนานกับผู้คน และมีส่วนช่วยทำให้ไอซ์แลนด์ในช่วงคริสต์มาสมีความสุขมากยิ่งขึ้น แต่เรื่องนี้ก็เป็นตำนานพื้นบ้านไอซ์แลนด์ที่ปรับแต่งขึ้นมาใหม่ เพื่อให้มีความเหมาะสมกับครอบครัวมากขึ้น สี่ ยูนแคท ยูนแคทเป็นแมวเทศกาลคริสต์มาสหรือที่รู้จักกันในชื่อโยลันโคทูริน แมวนี้มีต้นกำเนิดมาจากไอซ์แลนด์ เป็นแมวตัวใหญ่และดุร้าย ที่ถูกบรรยายว่าซุ่มซ่อนอยู่ในชนบทที่เต็มไปด้วยหิมะในช่วงคริสต์มาส มันเป็นสัตว์เลี้ยงประจำบ้านของกีล่าและลูกชายของเธอ ในตำนานได้อธิบายว่ายูนแคทมีขนาดใหญ่และน่าสะพรึงกลัว โดยมีดวงตาที่ชั่วร้ายเป็นประกาย มีหนวดและกรงเล็บที่แหลมคม นี่เป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวที่สุดที่ชาวไอซ์แลนด์เชื่อกัน แมวเทศกาลคริสต์มาสจะลงมาจากภูเขาในช่วงคริสต์มาสเพื่อแอบไปรอบๆเมืองในความมืดมิดของคืนฤดูหนาว เที่ยวมองเสาะหาเหยื่อของมันและกินคนที่ไม่ได้รับเสื้อผ้าใหม่ที่จะสวมใส่ก่อนวันคริสต์มาสอีฟ เชื่อกันว่าตำนานของแมวยูนแคทถูกใช้เป็นแรงจูงใจ ให้คนงานในฟาร์มแปรรูปขนสัตว์ในฤดูใบไม้ร่วงทำงานให้เสร็จก่อนวันคริสต์มาส เมื่อพวกเขาทำงานที่ได้รับมอบหมายเสร็จ พวกเขาจะได้รับเสื้อผ้าใหม่จากเจ้าของฟาร์ม ดังนั้นจึงปลอดภัยจากแมวชั่วร้าย ส่วนใครที่ขี้เกียจและทำงานไม่เสร็จตามเวลาจะไม่ได้รับเสื้อผ้าใหม่ นี่จึงเป็นกุศโลบายของนายจ้างสมัยก่อนที่ใช้เป็นแรงจูงใจให้ลูกจ้างทอเสื้อให้เสร็จก่อนหมดฤดูกาล ดังนั้นเพื่อกระตุ้นให้เด็กๆ ขยันทำงานมากขึ้น พ่อแม่ก็จะเล่าให้ฟังว่าเจ้าโยลันโคทูรินนี้สามารถบอกได้ว่าเด็กคนไหนขี้เกียจ เพราะมันเอาเสื้อผ้ามาแจกขาดไปหนึ่งชุด ดังนั้นเด็กที่ขี้เกียจทำงานจะถูกแมวกิน นั่นทำให้เด็กๆ รีบวิ่งไปทำงานบ้านกันทันที นอกจากนี้ตำนานนี้ก็ยังทำให้ชาวไอซ์แลนด์นิยมซื้อเสื้อผ้าให้คนในครอบครัวเป็นของขวัญคริสต์มาส เพื่อที่ว่าถ้าใส่เสื้อใหม่แล้วแมวจะได้ไม่มายุ่ง ห้า เบนสนิกเกิล เบนสนิกเกิลในนิทานพื้นบ้านของยุโรป มีพื้นฐานมาจากตำนานเก่าแก่ของเยอรมัน เบนสนิกเกิลเป็นผู้ชายที่สวมชุดขนสัตว์ ใบหน้าเปื้อนด้วยคราบถ่าน โดยทั่วไปเขาเป็นคนขาดสติและไม่เรียบร้อย บางครั้งก็สวมหน้ากากที่มีลิ้นยาว เขาสวมเสื้อผ้าที่ขาดรุ่งริ่งและสกปรกประดับตัวเองด้วยใบไม้เล็กๆน้อยๆ สวมเสื้อคลุมและหมวกขนสัตว์หรือแม้แต่เขากวาง ในมือถือสวิตช์หรือไม้เท้าเพื่อเอาไว้ทุบตีเด็กจอมซน แต่ยังมีเค้ก ลูกอม และถั่วอยู่เต็มกระเป๋าสำหรับเด็กดีอีกด้วย เบนสนิกเกิลมักจะไปเยี่ยมบ้านเด็กๆ หนึ่งหรือสองสัปดาห์ก่อนวันคริสต์มาส แทนที่จะย่องลงปล่องไฟเหมือนซานต้า เขาจะแลบไปที่หน้าต่างด้วยสวิตช์ จากนั้นเบนสนิกเกิลจะบุกเข้าไปในบ้าน และเริ่มถามเด็กๆว่าพวกเขาประพฤติตัวดีหรือไม่ ในท้ายที่สุดเด็กๆที่เชื่อมั่นในความดีของตนเองจะได้รับรางวัล เด็กที่ไม่สามารถตอบคำถามของเขาหรือพิสูจน์ความดีของตนเองได้จะถูกลงโทษด้วยการถูกตีด้วยสวิตช์ ในยุคปัจจุบัน ตำนานเริ่มเปลี่ยนเป็นว่าเบนสนิกเกิลจะพกสวิตช์ที่ส่งเสียงเตือน เพื่อเตือนเด็กๆว่ายังพอมีเวลาทำความดีก่อนถึงวันคริสต์มาส จากนั้นเมื่อเด็กๆรีบเป็นเด็กดีกันก็จะได้รับขนมเป็นรางวัล หก เพอร์ต้า เพอร์ต้าเป็นที่รู้จักในภูมิภาคเยอรมันตอนบน สวาเบีย อัลซาส สวิตเซอร์แลนด์ บาวาเรีย และออสเตรีย มีอีกชื่อหนึ่งว่าเบอร์ต้าหรือเบอร์ธา โดยทั่วไปแล้วจะมีลักษณะคล้ายกับหญิงชราที่ทรุดโทรม แต่งกายด้วยผ้าขี้ริ้ว บางทีอาจถือไม้เท้าหรือมีมีดยาวซ่อนอยู่ใต้กระโปรงของเธอ เล่ากันว่าแม่มดตนนี้จะปรากฏตัวในช่วง สิบสอง วันก่อนวันคริสต์มาส ด้วยภาพของสาวสวยที่แต่งตัวด้วยชุดสีขาวเหมือนหิมะ หรือไม่ก็กลายร่างเป็นหญิงชราแก่ๆ มีใบหน้าที่กำลังแสดงอารมณ์ร้ายกาจ และบางตำนานก็อ้างว่าเท้าของเธอข้างหนึ่งจะมีขนาดที่ใหญ่กว่าเท้าอีกข้างหนึ่ง นอกเหนือจากความชั่วร้ายที่ยากจะจินตนาการของแม่มดตนนี้แล้ว บางตำนานยังนำไปผนวกเข้าคู่กันกับแคมปัสอีกด้วย โดยกล่าวว่าแคมปัสมักจะปรากฏตัวพร้อมกันกับเพอร์สตา แม่มดปีศาจตนนี้จะแอบเข้ามาในบ้านของพวกเขาในคืนวันฉลองเทศกาลคริสต์มาส เธอจะรู้ว่าเด็กๆและคนรับใช้หนุ่มในครัวเรือน ประพฤติตัวดีและทำงานหนักตลอดทั้งปีหรือไม่ หากเป็นเช่นนั้น พวกเขาอาจจะพบเหรียญเงินเล็กๆในวันรุ่งขึ้นในถุงเท้าหรือถังเหมือนที่ซานต้าเขาทำกัน หากไม่เป็นเช่นนั้น เธอจะผ่าท้องของผู้คน ฉีกเอาอวัยวะภายในออกแล้วยัดฟางและก้อนกรวดลงไปแทน แต่ถ้าไม่ใช่ช่วงคริสต์มาส เธอก็จะใช้เวลาที่เหลือของปีไปกับการดูแลป่า เจ็ด ฮันแท็บ ฮันแท็บ ตำนานหุ่นไล่กาคริสต์มาส เป็นที่รู้จักกันดีในภูมิภาคฝรั่งเศสของอัลซาสและลอเรน ตามตำนานฮันแท็บอาศัยอยู่ในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันสี่ร้อย เขาเป็นชายผู้มั่งคั่ง มีอำนาจ และไร้ความปราณี ซึ่งเป็นที่เกรงขามของผู้คนในแคว้นอัลซาส ความกระหายอำนาจของเขายิ่งใหญ่มาก จนเขาหันไปติดต่อกับปีศาจเพื่อเพิ่มพลังและสถานะของเขา เมื่อได้ยินเรื่องนี้ สมเด็จพระสันตะปาปาเองก็ได้คว่ำบาตรแท็บ หลังจากนั้นเขาถูกเนรเทศออกจากแคว้นอัลซาส ทรัพย์สินและที่ดินของเขาถูกยึด จนในที่สุดก็อยู่ไม่ได้ เลยต้องหลบหนีไปอาศัยอยู่ในป่าในที่สุด ทางด้านในป่านั้น ฮันได้อาศัยอยู่ตามลำพัง เขาเองก็โกรธมากที่ตนจะต้องมาสูญเสียทรัพย์สมบัติเพื่อมาใช้ชีวิตอยู่ในป่า จนกลายเป็นการระบายความโกรธกับเด็กหนุ่มนักเดินทางคนหนึ่งที่อยู่แถวแถวกระท่อมของฮัน ด้วยความโกรธแค้นจนอยากหาที่ระบาย ฮันเลยจัดการสับเด็กชายคนนั้น พร้อมกับโยนชิ้นส่วนของศพใส่ลงในกองไฟ บางตำนานกล่าวไว้ว่าฮันเป็นชายโลภมากที่บูชาซาตาน และพยายามจะล้มล้างโบสถ์คาทอลิก ว่ากันว่าฮันแท็บได้กินเด็กไปคนหนึ่งก่อนจะถูกฟ้าผ่าตายในป่า และโดนคำสาปให้กลับมาด้วยร่างที่เป็นหุ่นไล่กา และจะมาหาเหล่าเด็กๆเพื่อสั่งสอนให้ประพฤติตัวดี ในประเทศฝรั่งเศสนั้นฮันแท็บได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของฝันร้ายของเด็กๆทุกคน โดยผู้ปกครองส่วนใหญ่มักจะข่มขู่ลูกๆของตัวเองว่าถ้าทำตัวไม่ดีปีศาจฮันจะมาจับตัวไป ท้ายที่สุดสิ่งมีชีวิตในตำนานเหล่านี้ ล้วนถือกำเนิดจากเงามืดและสร้างความสะพรึงกลัว ตั้งแต่แคมปัสที่ก่อให้เกิดความหวาดหวั่น กรีล่าผู้ทำให้รู้สึกขวัญผวา เบนสนิกเกิลพร้อมสวิตในมือ เฮอร์ต้าแม่มดที่จะมาในวันคริสต์มาสอีฟ ไปจนถึงฮันแท็บที่ทำให้เด็กๆตัวสั่นเทาแม้ได้ยินเพียงชื่อ เรื่องราวของพวกมันยังคงเต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์ ที่สามารถเปลี่ยนคริสต์มาสที่แสนสุขให้กลายเป็นคริสต์มาสที่หม่นหมองในความทรงจำได้ตลอดกาล สำหรับวันนี้ กระเทียมขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังกระเทียมหมาต่างดาว กระเทียมขอกำลังใจเพื่อสร้างผลงานต่อๆไป โดยฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ กระเทียมขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ